เมียนนะมึงบ่ตบลายกระจุ่มหมู
แต่เวลาตัวเองตบคนอื่นเขา5-6 เม็ดไม่เป็นไรเนี่ยคนอื่นตบ5-6 เม็ดจม
เฮ้ยเซ็ตอีกกู
ส่งกินห้อนห้อนลั่นจวนใจ
จมยังบ่พอได้ 700-800 นี่บ่ได้ยอกบ่ได้ย่านเขาขอกาแฟ
ตอดทีละเม็ดนะกุ้งนะ
เฮ้ยเออถือกอยู่
กุ้งอะไร
เลยไม่เอาเลยเขาบอกต่อทีละเม็ด
ตอนไหนเนี่ย
โอ้กันกัน
โอ้ยจึงปึ้ง
เอากุ้งเนาะ
โอ้ย
กุ้งปากมันเล็ก โดนก้านกล้วยเสียบ หนวด เออสิได้รถออกไป2 โมง4 โมงรถ
เออใครจะมันจีโกงอยู่หน่อยหนึง
ถือว่าเลทหนึ่งเลย
ก็สั่น
ขี้โกง
ก็สั่นเนาะ
โอ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ลูกนี่ผมไป
โอ้โห โอ้โหนะ
อมหรือมั่ว
เอ๊ะตัวความไม่มั่วเลย
มั่วเลย
โอ้แขนสั่นแล้ว
สั้นบ่สั้นบ่
มาใน
แขนสั่นแล้วแขนสั่นแล้ว
สั้นบ่ไอ้ไง
ดู
ยังบ่แดงน้อยนั่นน่ะ
ลองกล้วยไม้อีก
มาอีกแล้วมึงอ่ะ
ตั้งใจนะเขาหัวขอนนะตั้งใจนะ
สั้นบ่
มึงมาอีกแล้วเหรอ
ยังบ่แดงน้อยเนี่ย
ฮะ
สั้นบ่
ตั้งใจโอ้ยสอนมัน
สอน มึงดูถูกใครเนี่ย
ย้อนยืนย้อนยืน
ฮะ มึงไม่รู้จักกุ้งมังกรซะแล้วเฮ้ยน้ำแดงแก้วนี่ เอานมเย็น
น้ำแดงแก้ว
นมพู
ครับผม น้ำแดงธรรมดาเด้อแก้วนึง
บำรุงเลือดป่ะ
บำรุงสายตาไง
ความแดงโซดาป่ะพ่อ เนี่ย
เออแดงก็ด่าอย่างมันเป็นไง
เออเขาจะกันเจ้าตัว
กันทำไม
ตกซื้อพอแห้งแล้วน่ะ
กันไว้
โอ้ยแตกไหม
ความโลกง่ายๆ
ค่อยกันเจ้าหายโอ้ยตัวแดกเหลืองคนละกันเลย
เตะมาหาเตะนะ ตัวเนาะ อ้วนเนาะ
พรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยเรา
ได้หนูก็มา แดงแล้ว
ถามจริงว่าผมแทงผมยังไม่กลัวเลยนะเนี่ย
เจ็ดให้ปากขาวดำมาที่
ใส่สาย
ผมแทงผมยังไม่กลัวเลย
ที่ว่าแดงลง
เพราะลูกมันไม่เปลี่ยนหรอก เนี่ยเห็นป่ะมันทำให้คู่ขาจะได้ดี
เห็นดี
ซื้อไปละ โอ้แดงยาวกว่ากุ้งว่ะ
เล็บ แทงยากจริงๆเลย ผมว่าเบิ้ลเอาข่าวไปนี่ดีกว่านะ ลงก็ลงรูไปเลยไม่ลงก็กันดีอ่ะ
งาน ดีครับเด็กมาให้กูได้เดินอีกแล้วไปโตเรื่องเป็นที่พึ่ง
เอาแล้วกูทีเนี้ยจ่อเอาเล็บมาก่อนเลย
อะไรเลยนะคุณ
ทางนู้นลูกนู้น
อ่านคำสอนไม่ใช่ป่ะ
เออ
โอ้ย
ฮะเดี๋ยวก่อนคิ้วก่อน
ว่าเป็นที่พึ่งยังเป็นที่พึ่ง
เก็บถือไม้เปล่าเลยนะ
หรือมันทำไม เหลืองเป็นที่พึ่งมึงข้างหูไว้เบิดกู
มีรู้ไหมล่ะ
เด็กได้รู้เบลเลอร์แหละเอาเฮ็ดเอา ว้า
กล้าเสียดี
แล้วรถ
กล้าเสีย
เอารถ
เฮ้ยจริงอย่าง
เอารถเหลืองมันจะรู้อยู่แล้วนะครึ่งลูกแล้ว
ก้าวบาทเหลือง
เหลืองมันอยู่ในที่
เอา
เหลืองมันโดนครึ่งลูกแล้ว
โง่น้อยนึงเยอะ
ไปเลย
เบียดเอา
ไปเฮ็ด
อย่าไปกินน้ำแรกด้วย
ง่ายง่ายง่ายกับผสมควรเฮ็ดนะนะ
เบียด
ลงไปขาโดนมาเยอะหล่นนะ
ฮะ
เอ้า
แค่สนุกว่ะ
เบียดดู
ใส่ไม่
เบียดหรอ เบียดหรอ
ใส่ไม่
พวกนี้มัน ยิงปืนอยู่แล้ว
เบียดหรอ
ไงนี่
ถามสอนดีกว่าเบียดก่อน
แดง
อันที่ด้วยเรื่องนี้มาเล่นเลย
เงินมันนั่นแหละ
สีมันใช่
ก็ได้มาสองเลยไปสองไปสอง
เออเบิร์ดกูไปเหลืองอ่ะเกมนี้ละ สองพันละ
ด้วยเด็กมันแย่วะ กุ้งทำอะไรทำอะไร
มีแดงเดียวกินได้แทงตัวแบบเนี้ย
เย็ด
อะไร
ยากนะ
โอ้ยเหลืองกับแทงก็ได้
เออเบียดเดียวกินได้แทงเจียวแบบนี้เบียดแท้เรา
ดำครับ ดำมันก็ติด
กูกับหมอแทงเนี่ย
อะไรไอ้มันดีข้าวไป
ได้แดงเนาะ
เลย
ได้ผู้เดียว
มีเหลี่ยมโขกมาโขกบ่จะว่าเหรอ
อันใด
คุณยายเนี่ยโขกบ่
แดง
เออโขกแดงโอ้โขกแดงเลยนะ
นี่ โอ้บักแดงหน่อยสามหน่อยเมื่อกี้นี่บ่
เออโขกฟังเนี่ย
โอ้โหเรื่องนี้โข
ก็ที่เสียงกลางนั้น
เมื่อกี้นี่เบียดแท้นั่นซอสแดงแท้เมื่อกี้แต่ซอสแดงบ่เบียดกูก็ทั้งทาเอาปลอบใจไปซื่อๆทั้งไอ้ซองมันก้อนสู้แล้วเนาะ กินปืนกูเนี่ยไปก็เลยคือพ่อปลอบใจ
คนกับสีมันนี่พวกเข้ากันได้ป่ะ
โอ้ยพูดยังไงไม่จ่ายเลยตัง
พูดยังไงเนี่ยฮะเดี๋ยวข่าวก็เป็นเหมือนกัน
คุณต้องสั่งโอเลี้ยงสิ
กาแฟดำเลยเหรอ
แม่ดำ
โอเลี้ยงกาแฟดำไปสัก
รถ10 บาทนู่น
พ่อข้านี่เป็นคนใจ
โอ้มาแล้วอีกเสียวว่ะ
ดูสีตัวเอง
โอ้โหได้
โอ้ยยังบาด พ่อยังละบัดนี้
พวกแห่งเอาอุปสรรค
ชอบอะไรนะ
ทีหลังอย่าวาง
วางเหมือนเดิมเลย
ทีหลังอย่าวาง
วาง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 แบบเนี้ย
แดงโซดาหมดเลย
นะแล้วล่ะนี่ละป้อมทีหลังวางข้างบนเด้อ เดี๋ยวจะมองไม่เห็น
โบ๊ะ
เห็นนะจ๊ะ
สนุกเด้อ
แกขึ้นแล้วป้อนเลย
ไป
แล้ว
มึงก็วาง ไม่เสือ
เอา
วาง
ลงเสย
เอ๊ะ
บ้า
เย็บ
ลงเสย อย่างเลยระบาดบ้า
แหละ
ตามหาที่หนูนาส่วนเด็กเลย
มันลงกลางนะ
เขาเรียมมาเต็มแล้ว
โอ้ยขาว
เปลี่ยน
ขาววางไว้นานก็สนะเห็นน้อยๆเออ แก
เอาแม่บอกตัว
ไหน
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ งามเลย เงาเลยประเด็นโบราณ
ทำมอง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 โถ
ยังโง่เนี่ย
นี่เยี่ยมเลยป่ะนี่
โอ้ยนี่ไง
ไม่ลงว่ะ ไปขายลอตเตอรี่ไปมึงนะครับ
เบา เตะเดาไม่จะบัง
ไว้เดี๋ยว ไอ้เดียวดอก
เดี๋ยวเราโจเล่นมาแล้วนะ
เออเสียได้เหลืองเหลืองเหลืองอีก
สวย
ลูกร้อยลูกสิร้อยแล้ว
มาโต๊ะมาเลยมาโต๊ะไปเลยพี่มาโต๊ะไปเลย
ให้เกียรติเลย
อ๋อยังเห็นลง
ทำไงให้มาโต๊ะ
สวดขวดมาก็เป็นขวด
เหลี่ยมเจ็ด
เตะ
เตะไปกินอีกหลุมยาวอีกนอกขาวอยู่ไปกินดำอีกโขาวทั้งลูก โอ้โห
โอ้ยไหลยัดใจเฮ้ย
โอ้โห
ไม่ลง
ไอ้แห้งโมลงอีก
เออทางนี้ว่าไม่ลงแล้วเนี่ย
หมดเลยเนี่ย
อารู้เป๊ะ
ไม่ได้มันตกอยู่ไปโค้งออกอยู่แน่นอนเนาะ
ก็เต็มตัวใส่หัวครับเลยว่ะ
มันแห้งก็ได้หรอ
มา 5 บาทเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำให้
60ทั้งหมด
ได้ผม20นะ ทำไมอ่ะ
จะได้
อ้าวทอนมา30
แล้วได้เหลืองนี้
ก็ได้เหลืองอะนะ
มึงบอกเขาได้
ได้ให้ใจไปพูดหาก็5 บาท
เอามา5 บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายค่าน้ำให้
อมเลยวะ
เห็นไหม
ลืมเลยลืมว่าของได้เหลือ
เบิร์ด60ต้องสอง40พนะ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
สองจี้นะ
ก็ได้เหลืองนี้
ตอนสี่จ่ายค่าเกมที่
บ่ สองจี้ว่องตัวใจน่ะ
จ้ายังไง
เราได้ช็อกเนี่ย
เราได้เหลือง
ซอกก็ได้
ช็อกเนี่ย
เสีย50นะ
50
เสีย50ป่ะ
30 70
เอา60
60ไง
60 ได้ครบเบิดแล้วได้รวมทั้งหมด
เออ ก็60เขาต้องจ่ายค่าเกมไง
ตั้งลงถังแล้ว
ลงไปแล้วจ่ายไปแล้วเออต้องได้40ไง
แล้วมันได้40
ไม่จะตกร้านที่งู
ทั้งเบิด60
ตกเกมเลย
โอ้ยหนาว
ทั้งเบิด60ได้ไงน่ะ
เนี่ย
หน้าตาไม่น่ากินเลย
เห็นน้อยๆเออใจเนี่ย
ช่วงนี้อะไรคนนั้นได้
อู้ก่อน
ไหนนะ
ง่าย
บอที่ผมไม่ได้ จ่ายค่าน้ำแดง
โอ้
ลูกเลยตายเปลี่ยนของใจลูกเบิดเพื่อนเนี่ย
แหลมแหลม น้ำแดงพูดดูหน้าตาหน้ากินพวกโอเลี้ยงเฉาก๊วยนั่นนะเก๊กฮวย
ลอยกัน หน้าตาคล้ายกันนะ
เวลามาแทงนี้กูเลยมีใจมีความสุข ไม่เหมือนไอ้เสื้อขาวเครียดอย่างเดียวเลยใครแดกเยอะหน่อยคน
4 โมง
สี่บ่สี่บ่
โหต่างเลย
น้ำแดงเหรอน้ำแดงน้ำส้วมยังไงเนี่ย
เวลาแล้วเด้ใกล้แล้วเด้
น้ำ
อัดเมื่อกี้เนี่ยหูดูเลย
โอ้โหดูนี่ให้มาจ่ายตังค์ให้แล้ว10 บาทเลย
เหลือน้ำเงินลูกชอบเลยเหรอเนี่ย
ใจถึงแล้วเนี่ย
จ่ายถูกแล้ว
ใจยังเป็น
โอ้โห ของแห้งก็ดี
อย่ามัน
ไปไหนที่ไหน
มาเสียเนี่ย
ที่ไหน
ไม่ถึงอ้อมจ่ายผิดตัว
มันเตะไอ้นั่น
เสียเงิน
ถามไปหน่อยเดียวเอง
ไว้ในซอก
โอ้โหดำ
พอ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 
ไอ้สุด
พอ
กำกึ่งไว้รถ
เฮ้ย เดี๋ยวได้ดอกนี่ ถ้ากูเอาที่ก่อนเหรอ
ดูฝรั่งเดี๋ยวเข้าพูดอะไร หน่อยไปวะ
ไม่กำไร10 บาทอยู่นะ
อย่าทำเขา
พูดเลยพูดเลย
ขอบคุณนะกุ้ง
พูดดิ้นนะ
แรกเลยแรก
นะ มันซูนมันซูน
กรรมการให้ผ่าน
กรรมการให้ผ่านอีกโอ้โห
แต่ไหนก็พานเนาะ เพราะว่าแดงแดง
โอ้โหนี่เขาเอาจริงนะดูดิเขาคิ้วถ้าคิ้วเขาบอกเขาจะเอาจริงมันดีเลย
เอาจริงแล้วเหรอ อยู่กันเนาะแค่ที่มา
โอ้โหแล่นแทงกระเป๋าจะบอกจะให้แล่น
นี่เดี๋ยวปาดหน้าป่ะ ปาดหน้า
หูยาว ตัวหูยาวถูกปล่อยขาวไปพูน ความคิดหลา
เบาเบาเบา
แน่นอนแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กุ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยนะ
มันปล่อยไปอย่างนั้นกระโดดกัน
ปล่อย
ปล่อยให้ใครให้เตะชิงเลยไหมขาวให้เตะชิงใน
เดี๋ยว ถึงปืน
วีว่า
เจ้าขาวเตะ
งามงาม
เสียไป30
นี่อะไรก่อนไม่พูดหัวได้ดัง
ได้30กลับมาเลย
ต้องเลือกถือก่อนโอ้ย
นี่ไปเลย
ต้องเซ็ตเลย
พี่
มันเปิดได้ใช่ไหมฝันอย่างเงี้ย
ได้
ต้องกระดับมาเรียนที่ไหน
ไปเรือเลยอยู่ที่ว่ามึงหยอกเขาไปใส่แค่นั้นเอง
เรื่องกูกูจะขาวไปไหนก็ได้
ออกมาสุดปืนเลยเนาะ
คนแดงเอาแบบนี้
เอาใจ
กินดำเลยกินดำเลยลากไปกินดำ
เนี่ยบอก
ทำอะไร
เลยเหลืองเหลือง
ไม่ได้เดี๋ยวตามพี่
เออละเหลือง
โอ้โห
แจกแดงอีกไหมเนี่ยทำคนตูเลยแบบนี้ ทำนั่นหละทำนั่นหละมันก็แสดงมาดีกว่า
เดี๋ยวโดนต้นกล้วยเสียบหมดนะ
โอ้ยยังวะผมก็มีหวาน
ขอโทษ
แทงแทงอยู่ตัว
ต้นกล้วยเสียบแล้วจ้า
ทำอะไรผมได้ ลูกกันยังไงเลยโอ้โห เอาเนี่ยเขาว่าไม่เชื่อเห็นไหม ไม่เชื่อไง ไม่เชื่อเห็นไหม
กล้วย
ป้องกันดี
ใส่หยกจะลงมาลง รู้ว่า
ขึ้น
ขึ้น เราเป็นกุ้งต่อ
กล้วยย่างกินได้กินน้ำแดงเจ้า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอา
มามาขั้นแดงคืน
น้ำแดงขึ้นดู
เอาก็ได้คุณก็เก๊กขาวเมื่อมัน
โอ้ยหาเลย ต่ำไม่กากเลยวะ
เอาได้ดำไม่นึงนะขวน
ขนาดเจ็ดเจ็ด
ไปเลยครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนแม่
ย่างมึงเลี้ยงดิ
แทงอะไรก็ไม่ได้สมหน้า
โอ้เราหากินไก่แล้วเลย
ไข่ดีเลยเนาะ ไข่ดีว่ะ
ที่บ้านไม่มีไงหมดเป็ดก็ไม่มีแล้วหากินไม่ได้แล้วเป็ดเปิด
อะไรไข่ลงต้องมาได้
เอาขาว
ลูกรีบเลยรีบเลยรีบเลย
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ตกแล้วเนี่ย
ไปที่จงไป
ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย
กันไว้กันไว้
เก่งนะลูกเดียว
พี่เห็นนี่นี่
แทงเลย
แก้แก้
เฮ้
เบิ้ง
มาไหน
แก้แก้แก้
ไม่ใช่ตาผมไม่ใช่ตาผมผมแทงแล้ว
แก้
คุณเลยเสียใครเสียเข้าก็เด็ก
เออ
ดำดำดำ
ทีหลังอย่าวางนะกุ้งนะ ทีหลังอย่าทำ
ซื้อแท้มาซื้อเองพี่
อ้างแล้วเสียทองกูดิ
ย่างขาวเหลือง
แทงขอบจะลงไป
สวย
ธรรมดาเออใครอยู่
หัว
โอ้ยลงดีเลยนึง
ว่าแล้วแรงแล้วเหรอวะ แรงไหมเหรอ
โอ้โหแรงเต็มลูกเลย
เอาแทงเลยไปแล้วก็
นี่ก็ดำกับเบิดกว่า
อย่ามันต้องกึ่งแล้วจะกี่สูเลยอย่างนี้เลย
ซื้อไม่เกี่ยวตัว
ตัวละต่างยาวเลย
เออเดี๋ยวมุกแม่งเห็น
ยาวอยู่ดี
นะ
ยาวอยู่ดี
ไปแล้วช็อกอ่ะ
เขารอซื้อแล้ว เดี๋ยวตั้ง
เอา ตั้งดิช็อกตั้งดิอย่า
เอาแล้วกู
ลืมว่ามีสอง
ไอ้เนี่ยเขาก็แตก เขาแตกกับกูเนาะ
เปียกน้ำเงินให้เว้ย บอกว่า
มันเอาแล้วขาวเจ็บเป็นเดียวเดียวกันนะ แก้มือใหม่อีกนิด
ลงแล้ว
สนุก
เสียตังค์
เราไหนพี่
โอ้
ไปนี่
แค่นี้ตาด
นี่ยังเลียมออกบางออกเบื่อ
ได้15 บาทได้บ่
ครับรอด
ได้
รอดรอด
สองหน่วย
รอดรอดคือบ่ถึงเลย
เดี๋ยวดูก่อนดิ
อยู่ปะวะ อยู่ข้างบนก่อน โอ้ย
ว่าพอจะตัด
5 บาท ระวัง
เขากลับระวังคิดมีข่าวแล้ว
เกิน
อ้าวเราปั่นแสดงว่าไม่ได้แล้วเพราะว่า
ไม่ได้จริงๆด้วยไม่เอา
ติ้งดิ
มอแกปั่นไงแกไม่แทงแกรู้แกปั่น
หน่วยเดียว
หน่วยลง
ถือว่าเปล่า
ลงงูไหน
เสียตังค์เนี่ย
เอาไปข้ามไป วางไข่
เดี๋ยววางไข่นี่วางไข่แล้ว อันนี้วางตังไปก่อนไงเดี๋ยววางไข่ที่หลังเปลี่ยนเลย
มาตรงๆไว้ ตรงๆไว้ เอามันตรง
ตรงการแพทย์เลย
ๆเนี่ยตรงๆไว้อะ
เฮ้ย
มันนักแค่ว่า
เฮ้ยอะไรลงมาวะ
เดี๋ยวอยากเอามากไม่ได้แบบนี้
เห็นแว๊บ
กันดีไล่บริสุทธิ์
โอ้ยแต่ต้องกดติดใจแค่นี้แหละ เราเบิ้งเนาะ
ไปแล้วเด็กกูทำงานแล้วทำงานแล้วตรงการแพทย์กู โอ้ยเมียเลย
เปลี่ยนเลยขนาดเรายังเปลี่ยนนะปัญหาอะไรกับเรา
ซื้อคักเนาะ
เชื่อกูเลย บอกมัวอยู่ปล่อยข่าวกู
ใจแล้วนี่มันต้องมา ต้องมางานโดดดอก
จ่ายยัง
จ่ายแล้ว
เอาไว้นั่นน่ะ
เอาไว้นั่นเหรอ
เรียกเพื่อนมา
ไหวขาวไว้โอ้ เอา ไม่ได้ใส่เงินเลยว่ะ
ว่าที่ห้องกับมูมันหนาเมื่อกี้มาไว้โหด
ใส่เลยเดี๋ยวเบิ้งเงินดีกว่าขาวอ่ะ
เด็ก
โอ้ย ใส่เต็มเลยใส่เต็มเลยเหรอ
ก็ตายนั่นนี่
ห้องกับมูมันมา
เอ้ยอะไรยังมาเฮ็ดได้ที่อีก
ลงบ่เนี่ย จะสู้เลยเนี่ย
ตำรวจว่า
เปิดกันเลยติด
เป็นแผนล่อซื้อของกรมตำรวจ
ต่างไม่เกี่ยว
เปิดบ่ได้อีกเลย
หาก็ไปแล้ว
เนี่ยเปิดดูได้เลยเนี่ย
บ้างมาแล้วตัวจะ
เอาตั้งเกยก
เข้าเรียงบนน่ะ
บ้าง
ตาย
ตายหน่วยนั่นนะ ตัวหน่วยนี่มันก็ ยากเลย
คือนี่บอกว่าสู้ผู้กลางผมเปลี่ยนใจไหมบอกเวีย
เดี๋ยวนี่จะผิดนะ เด็กไหวแล้ว
เปิดเป็นบางก็บอกไว้
เอา
ผมว่าอ่านนะมันจะลงเย็น
ก็ถือเองนะ ตามแผนตรงตรงตามแพทย์เรื่อง
เดี๋ยวไม่จ่ายค่าเกมอีกเหรอ
งานแต่ใครเก็บไปแล้ว
ตามแผนตรงตรงกันแพทย์นี่กูซื้อจึงเพื่อมันก็ต้องได้ โอ้ยออกบาก
ตั้งใจไม่ได้เลยหาไอ้ไม่ลงเลยแม่ลงเลยนะ
มันต้องด่า ไม่ได้ด่าเลย
มันเป็นแผนของกรมตำรวจที่เราร่ำเรียนมาในการหลอกล่อโจรผู้ร้ายให้ออกมามอบตัว
เดี๋ยวมันดักเอาเดียวตัว
นี่ไกลเนี่ย
ซื้อนี่อยู่แค่นี้เลย
แข็งแรงไม่ลงพี่
โดนเปิดเงินอยู่บางแดง จะตาย
ถ้าตายได้กันด้วยนะบอลลง
ตายอีหลีเลยมาตายอีหลีก็แม่นว่าไม่ได้ล่ะ มากันบ่แล้วมันบางไว้แต่แม่นบ่ลงนั่นนะ
เดี๋ยวกันที่ใคร
โอ้โหร้องใจ
ได้สองมันเลย
ใช่
จัดไปเลย
จับใกล้หูไปเลย
เออ
แต่ไม่ได้ยิน
เอ็ดเอ็ดแล้วคนหูอื้ออยู่แล้วล่ะ
เปิดยังไงของมันยังยัดเสียงไม่ได้เลย
เอาดิลงไป
ใครยัง
ยอมตายแค่นี้นะ
น่าจะมีแล้วเนาะ
ไอ้โอ้ยไอ้ลูกเราผมไม่กลัวผมกลัวลูกอย่างเงี้ย
มีไก่หูแล้วนะ
ว้ายหูนี่ก็ยังไม่มาที่นะ
มากันเล่นก็ไผ่มาเลยนะ
อันตรายหลายคนนี้เนาะ มิตรนะหูนั่น
ไอ้ลูกกลางก็หวิดแล้ว
เออสอง ย่า
เอาไปดิ
ไม่เกี่ยวว่ะ
สาวมาดี
อุ้ยตายกูเกิดไปวางไม่ดีนะบังหน้าเลยนะ
ว่าหูไหนหูนั่น
ส่วนบังบุรี
เดี๋ยวมาเมื่อนานผมจับเป็นสัญญาให้หมดนะตรงนี้แล้ว
6 โมงครึ่ง
นะ 6:30จัดไปแล้ว มาเอาจริงนะ
นี่ดิ
เล่นมาหลายตาแล้ว
เจ็บหนักกว่านี้มั้ง
ทีนี้เราจะใจจะมีเจ้าก็ไปส่งทุกคนมันเลย
อย่าเตะ
แดง
ลงไว้
เดี๋ยว
ลงไว้เออ พอใจ
พอใจอยู่พี่
พอใจ เกมมา
ประเภทหนีไกลอ่ะ โอ้โห น้องวะ
โอ้ยไม่เดียวพลาดคือเขาอัดไปวะ ไปดอกไม้หนึ่งที่โค้ง โค้งได้ยัง
บ่ ไปมันเนี่ย
ห่าง
พอเก็บตามแก
บ่เลือกเอามาเนี่ย
เลือกรอดไม่มีลูกกินหรอก
ใส่เงินอีกแล้ว
ทางนี้มันกูเปลี่ยนตัวแทงอยู่แล้ว ลูกตรง เนี่ยผมบอกแล้วผมว่าจริงแล้วผมใจเรียบร้อยขาหลังจะโทษอย่างเดียว
เบื่ออยู่
ไปตายลูกเพิ่มไก่
โอ้ยซื่อๆใช่ปะ
กับผมก็ซื้อ เมื่อกี้นั่นแหละทิ้งไว้ผมตรงวันนี้อีกนะจะแทงลงก็ไม่ได้ที่ขาวไม่เป๊ะนี่
เฮ้ย
ของผมนี่
มาผมไปไหนด้วยกัน
แทงไม่ได้แทงไป
เบียร์ว่ะ เกือบเบียร์เลยส่วน
นั่นแหละผมยังไม่แทงเลย ผมไม่แทงออก
นี่เบียร์เขา
ตัวไม่อยู่ดีนั่นเอง
นั่นแต่ผมเนี่ยดีเนาะ
แล้วนั่นแหละจะแทง
เงินกูลงเงา
เจ้าตัวปืนไว้ก็ตัวของ
ไป
เจ้าต้องโทษตัวของเจ้าของพี่เอง
ปิดเสือปลาเสียแล้วกัน
สู้ตายแล้วพวก
เสีย
นี่ลง
ลงที่เจ๊
ตีลงจากนี้
ตัวดีสีเขียวไปลงเส้นเลย
โอ้โหกินดำมากคน ใจของรับคน
คนเข้าใจเลย
คนเข้าใจ ใจจริง
ไม่ได้ได้
นี่แม่งบ่ยากเลยว่ะ
ไม่ยากเลย
ไม่ยากครับไม่ยากเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยากเลยนะ
ไม่เป็นไร
ลงว่ะ
ลง
ตัวไม่น่ากลัวเลย
เดี๋ยวออกไป เดี๋ยวออกไป
ลงไปแล้ว
เออไปเถอะเอารถเพี้ย
เกี่ยวอะไร
หัวเห็นเต็มไปเถอะ
นี่ก็แค่10 บาทคือกลัวอะไรเนี่ย
จะซ่อมไปดูเลยว่าเห็นเลย
จะติดเกี่ยว
บ่จะงับปากไอ้นั่นไงพออ้าปากปุ๊บพุ่งเอาคีบไอ้นั่นแหละกีมันแทงปากคาไว้ แล้วฉลามเขี้ยวหักอีก
โดนการป่วยเสีย
ว้า
เอาดูปากอะไรปอเป็นไงเป็นไง
อยู่ไหน
ลงกันอัดเลยอัดเลยอัดเลยมี
ไอ้สัว
มันเป็นเงินมึงไอ้สัว
ว่าใจกูแล้ว ว้ากระลงเต็มว่ะ
เบาเบามึงกลางเลยเร็วเฮ้ยสู่แล้วก็เรียกไป
เอา
สู่ก็สู่ซ้ำกันนะ
แล้วข้างหลังมีงูอยู่
เอ๋หานี่หมู เดี๋ยวถ้าหมูทีเนี้ย
ไม่มีเหรียญ10 2 เหรียญนะ
วนนี่วนก่อน
15
จัดเลย มาเรากลับมา
รถ เออ เกือบตายกู เฮ้ย
กูทำอะไร
อยู่บ่เนี่ย
เฮ้ย
เตะเดี๋ยว
ใครเดินอะไรมากวนมันหน้าด่าง
เฮ้ย
หน่อยนึงก็
เอาแต่ข้ามกู
ไปเสียบ
สมน้ำหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นจ่อให้แล้ว
โอ้โหเกือบบูยูอยู่ว่ะ เสียบห้างเสียบบูยูแล้วนะ บูยู
แทงรถเนี่ยอยากแทงลูกไก่แทงรถนะ ระวังชมพู
400-500กับเมียนะ
อะไร ไม่มอง เรายังไม่มอง
เกี่ยวพันเลย
ขาว
เออ
บางเนี่ยกูจะไป
500เนาะเมียก็400แล้ว
ไม่สู้แล้ว
ดูแล้ว
ใส่เนี่ยเตะ
ว่าไอ้แค่เป็นหน่วย ไม่เป็นหน่วยนี่
ว่า
ไม่ออกเที่ยว
เห็นเป็นหน่วยเป็นต้องไปใส่ตก
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เสีย10 บาท20 บาทแล้วละ
เออ แล้วมึงคักอ่ะจัด
สั่งเลยบางทีกูเก็บลายจะได้สั่งจอด วันนั้นน้องลูกเม็ด เก็บลายได้สั่งจอดเลยนะ
ก็แตกไม่อีกอ่ะ
แตกอีก
ตั้งก็ถูกแล้วนะมันไม่ได้จังหวะที่เนี่ย
แตกอีกสองแตกเป็นต้นนั่นน่ะ
ตั้งแต่ตาเนี่ย4 5 6เนี่ยไม่ได้อย่างจังหวะ
โอ้ยเลยได้อยู่
ไม่ได้อย่าง
ตั้งดี
เดี๋ยวเดิน
ของแต้เนาะ พูดอ่ะโอ้โห
ไม่ได้จังหวะ
เดี๋ยวนี้มันมึงจ้ะ
เก็บตังค์ ไม่จ่าย
เรียกปล่อยผมละ
เร็วเอ๊ะ
ตกไป6 เมตรเจ้าตกมา
ไม่ไว้วะเนี่ย